พวก
เลยไป
เราโชว์ท่า
เอติดแล้วสลัดผักเอ้ย
Mission begins in 60 seconds.
อีมันไส้
ดีมพูดแม่งโคตรล้นเลยตรงหน้าตรงนั้นนะตรงไหน
โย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 ทราบเอ้ยเอ้ยยูมึงมองกูก่อน
ใครมอง
เฮ้ยหมัดแม่งแรงก็วะ
หมัดแรงเว้ย
เฮ้ย มึงอ่ะเฮ้ยมานี่
ไม่รู้ส่งของให้กันได้หรือเปล่าแต่เขามีของเป็นไอ้
อะไรวะ
ดีมอีกแป๊บเดียวเอง
นั่นอยู่เป็นหมัดอะ
ดีมอีกแป๊บเดียวเอง
ฮะ อีที
3 ชั่วโมง 40 นาทีเอง
แป๊บเดียวมากอะ
เออแป๊บ เดียวเราจะเล่นจบกี่ตาวะ
Mission begins in 30 seconds.
โอ๊ตบอกกูไปนอนแล้วล่ะตอนนั้น
กูขอปั่นก่อนเดี๋ยวกูจะเล่นตัวนี้ให้ได้ของเลย
ไอ้ดีมใช้หมัดอะไรวะดีมเมื่อกี้ดูดิ
ไอ้เหี้ย
ไหนดีมเปลี่ยนเป็นหมัดดิ
อย่า นี่ไง
อยู่ไหนวะ
นี่
เมื่อกี้เห็นดีมอยู่
อย่างนี้ อย่า
อ๋อเห็นแล้ว
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา อย่า
Mission begins
ซ้ายขวาซ้ายขวาอย่าใช่
ใช้หมัดเนี่ยนะ เขามีหมัดไอ้นั่น
เออเอาให้กูหน่อยได้ไหมเออให้กูหน่อยดิอย่า
หิมะน่ารักดี ไม่รู้ส่งได้หรือเปล่าเขาส่งไม่เป็นอะ
เดี๋ยวกูขอปั่นรอแล้วกันมันอยู่ตรงไหนวะกูขอปั่นรอ
ใครเข้ามาป้า
เฮ้ย
พาชี
มันมากันแล้ว
ดีดอีตาชีทอง
ไอ้เหี้ย ทำไมฝ่ายเราไม่เห็นมีใครมาช่วย Heavy บ้างเลย
อาชีพต้องทำอะไรได้โอ๊ต
เลื่อนรถ
บาชีเลื่อนรถ เยอะดีนะ
แล้วไม่ แล้วไม่ยิงปืนไปเลย
Heavy เจอ Heavy ครับ Heavy เจอ Heavy ใครจะปั่นตายกูปั่นโดน Heavy กับ Heavy กูโดนไอ้เหี้ยไอ้เกือบตายแล้วน่ะไอ้นั่นน่ะ อุ้ย Heavy เจอกับ Heavy เหี้ย
อืมใช้ปืนของเฮฟวี่อันใหม่ดิต้องเท่อะเชื่อป่ะ
กูยังไม่มีเลยยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวนี้ดีมเริ่มใช้เฮฟวี่ได้เก่งขึ้นแล้วเนี่ย
ขอดูก่อน ไม่มีปืน Heavy เลยก็กูเก่งกูเล่น Heavy อยู่แล้วกูเล่นออฟไลน์ของ Heavy ก็ใจกูยังไม่ได้ของใหม่ทีเพราะกูเล่นแต่ออฟไลน์
โอ้โห
กาดมั่วครับตอนนี้
ขึ้นมาที่หนึ่งเฉยเลยอะ
กาดมั่วไอ้เหี้ยกูกับตายละ ไอ้ Heavy มันก็เดินช้าได้โล่งจริง
เดินช้าดิ
เดี๋ยวกูเอา เลือก
โอ้มีคนมาโดดรับกระสุนก็เฉยเลย
เอา เรียกโง่หรือเขาเรียกควายไอ้จ้า
ควายเผือก เอาเลือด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 เยี่ยม
เฮ้ยกูเดี๋ยวก่อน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 สักครู่
เอาชีไปกิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาสักครู่ขออีกทีเดี๋ยวมา
เอาชีไปกิน เยื่อเฮดช็อต ธนูแห่งเทพเจ้า เยี่ยม โห ฉันกำลังจะตายไปกับเขา อะไรวะ ควางชีไปแล้ว อะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่ไปเร็วเหลือเกิน
วางระเบิดไปแล้ว เบื่อดิม
เยี่ยม
เมื่อไหร่จะเสร็จอะดิม เอ็ม โอ๊ต
ฮะ
อ๋อโอ๊ตอยู่ ก็เงียบจัง ยังไม่ช็อต
แพ้ยังแพ้ยัง
ยังอีกนาน ไม่น่าแพ้ง่ายแล้ว
เดี๋ยวกินขยะมา นั่นก็คือเขามันเพิ่งถึงขึ้น
อีจิ้มทีอ่ะ
ฮะ
โอ้ยโดนสปายแทง
ก็โดนเหมือนกัน
พรุ่งนี้โอ๊ตเล่นมา
อ๋อฮัลโหล
พรุ่งนี้ผมอาจจะเล่นไม่ได้เพราะต้องไปบ้านญาติอะ
ตอนนั้น
ไปชลบุรีอะ
ไกล
ไกลดิ เอ้ยมีสปายนะเว้ยดีม
เหรอ
เออโอ้ย หน้าฐานดีมข้างซ้ายมือ เห็นปะเอ๊ะหรือใช่ดีมปะวะ
เที่ยวละ
เออว่าเกตตรงข้างซ้ายมือดีมอะตะเกียมีตัวหนึ่งอะมันยืนกำลังแอนอกอยู่เลย
เหรอ
เออ
ไม่ได้สังเกต
เยี่ยม กูเจาะ
อ๋อเลือดอยู่นี่เองมองไปไหนเนี่ย
ปาชี โจรปาชีมาแล้ว อ้าว เย้เอ้ยดีมไปกันนั่นเลยครับเอ้ยดีมข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ตายซะเถอะ
เออดี
เฮ้ยเลือดเหลือน้อยมาก
ดีมแต่เขากันข้างหลังให้
ไม่ต้องเหมือนกัน
เฮ้ยตรงนี้ต้องมีตัวหนึ่ง
รอเลือดกัน
เออไม่ช่วยลบหลู่ โอ้แม่งโดนธนูเจาะขนาดนี้แม่งยังไม่ตายเลย ดีมจู้จู้ดีมพูดตายไม่ใช่ มา
โดน heavy โดนจากไหนไม่รู้
headshot เอ้า ช่วยด้วย เออ มองไม่เจอ คอมเอ้ย ความฟันตัว
ตายเลย
Can be feel
แพ้แน่นอน
ยิงมั่วมากเมื่อกี้ ยิงได้ที่3แล้วเนี่ย แต่ดีมใช้เฮฟวี่ก็เก่งกว่าเดิมนะครับว่า
อืม
รู้สึกว่าเก่งกว่าสายไฟเมื่อกี้นี่
ไอ้ปืน
เฮ้ยข้างหลังมีเฮฟวี่
แพ้
แม่ ไม่ต้องอัดต้อง
อีกแล้ว
หลังชาวบ้านเขาครับ
Stab, stab, stab.